สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่เชียงราย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จัดนิทรรศการพัฒนาศักยภาพศิลปินรุ่นใหม่ โดยทำการเปิดรับผลงานศิลปะของนักศึกษาด้านทัศนศิลป์จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ และคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ สามสิบห้า คน และเปิดให้ชมชิ้นงานทุกวันจนถึงวันที่ แปด ตุลาคม ที่พิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากชิ้นงานทั้งหมด ปรากฏว่างานชื่อร่องรอยเท้าพ่อของนางสาวอรัญญายอดศรีจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาได้ตำแหน่งชนะเลิศ
เป็นเกษตร
งานชิ้นนี้ทำด้วยเทคนิคเย็บปักบนกระสอบป่าน คุณอรัญญาบอกว่าเท้าทั้งสองข้างที่เห็นอยู่นี้เป็นเท้าของคุณพ่อของเธอเอง เป็นเท้าของคนจน มีอาชีพทำไร่ทำนา เท้าของพ่อบ่งบอกประสบการณ์และการสู้ชีวิตมาอย่างยาวนาน ฟังเธออธิบายครับ
ผลงานชิ้นนี้ค่ะหนูมีแรงบันดาลใจมาจากอาชีพของพ่อค่ะ เป็นอาชีพเกษตรกร โดยหนูนำเท้าของพ่อหนูค่ะ มาสร้างเป็นผลงานให้เกิดรอยยับรอยย่นที่มันแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ของความรู้สึกของคนที่ทำงานผ่านมาอย่างหนักค่ะ ส่วนกระสอบป่านที่หนูนำมาใช้เพราะว่าเป็นวัสดุธรรมชาติ มันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และปัจจุบันนี้นะคะ เริ่มใช้กระสอบพลาสติก ก็เลยคิดว่าเอากระสอบป่านของคนเมื่อก่อนนะคะมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงาน สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์และก็สลายไปพร้อมกับมนุษย์ และมันสามารถคืนสมดุลให้กับสังคมได้ค่ะนั่นแหละค่ะมันจะมันจะเป็นตัวสื่อออกมา
เป็นงานที่ทำจากความทรงจำความประทับใจของศิลปิน